สวัสดีครับ เคยิ่งเจริญเครดิตครับ ก็เอาตัว ตัวนี้เป็น อาชิโน่นะครับ ยู ดี หนึ่งพัน นะครับ เป็นเบอร์ หนึ่งพัน นะครับ นี่ รอกมีความสวยงามนะครับ แต่ราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้ระบบดีมากครับ เป็นการกลับเป็น ball bearing ด้วยนะครับ นี่การกลับเป็น ball bearing แล้ว สบายเลยแบบนี้ หยุดแล้วหยุดเลยครับผม ตัวนี้ให้ ให้แบริ่งมา มาที่ สี่บวกหนึ่ง ball bearing กันเลยนะครับ รอกตัวนี้ผมทำคลิปอยู่ประมาณ สาม รอบแล้ว แล้วโดนบล็อกทั้ง สาม รอบเลยนะครับผมมันไปติดพูดคำว่าเนี่ย สี่ ball bearing ไปเนี่ย ผมไปพูดคำว่า สี่ สี่ สี่รอปอเข้าไปเรียบร้อยเลย พูดไม่ได้เลยคำว่ารอปอเนี่ยมันเป็นคำต้องห้ามนะครับ ก็เลย ต้องมานั่งทำคลิปอีกประมาณ <laughs> ทำใหม่เลยครับ อืม นี่ครับ หมุนลื่นๆเลยนะครับ ตัวนี้นี่ เสียง เสียงรอกไพเราะมากครับ เสียงรอกเพราะมาก นี่หน้ารอกดีดเด้งแข็งแรงเลยนะครับ เพราะมันเป็นรอก รอกใหม่อยู่แล้วนะครับ นานาที่สนใจนะครับ นี่ อืม แขนพับได้นะครับ ตัวหนอบหมุนลื่นๆกันเลย แขน แขนปลดตรงนี้แล้วก็พับเอานะครับ นี่คลายน็อตออกมาแล้วก็ดึงออกมา มันก็จะพับได้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ แล้วก็ดึงกลับเข้าไป ของใหม่มันก็ยังฟิตปังฟิตปังแน่นๆอยู่นะ ตัวนี้เป็นรอกใหม่นะครับ นี่ ลื่น smooth ดีครับ นะที่สนใจรอกราคาประหยัดนะครับ เน้นว่าประหยัดเลยครับนี่ เอาไปนั่นเลยความทนทานก็พอสมควรนะครับ นี่ กินกลางกินกลางเป็นโลหะ ออกแบบมาสวยงามครับ เหมือนรอกราคาแพงระดับพวกอัลเทก้าพวก ออกแบบเลียนแบบมาคล้ายๆกันเลยนะครับ พวกอัลเทก้าพวกอะไรนะ ของชิมาโน่เขาเนี่ยของ คล้ายๆกันเลยนี่ นุ่มลื่น smooth ครับ ตัว ตัวนี้ก็จะเป็นกราไฟต์นะครับ เป็นกราไฟต์แข็งแรงนะครับ โยก โยกไม่ โยกไม่ ไม่ ไม่นั่นเลยนะครับนี่ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ โยกแข็งปักเลย ขามัน อ่า ออกนะที่สนใจ นี่ คลิกคลิกคลิกเลย เสียงมัน เบรก เออ เดี๋ยวผมขอดูเบรกนิดนึง เบรกถือว่า smooth นะครับ เบรก smooth เนี่ย smooth หนึบเลยครับ เบรกเนี่ย เบรกใช้ได้เลย ไว้ใจได้ครับ เบรกเนี่ย สี่ห้าโลได้แน่นอนครับ ไม่มีปัญหา ระดับตกปลาเจอผิดไซส์มาก็หวานหวานสักนิดนึง อ่า รับประกันได้ครับ ตัวนี้ของใหม่นะครับ มาพร้อมกล่องด้วยเลย อ่า ฝากไว้ครับ